สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผู้กำกับเรียกเข้ามาที่สผอ.ขอขอบคุณท่านผู้กำกับและรองผู้กำกับ ที่ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย วันนี้ก็เป็นการเจรจา เขาเอาพระมาด้วย เพื่อทำการเจรจากับพวกเรา ที่เราแจ้งความเขาไป เขาแจ้งความเรามา จะให้พวกเรานั้นยุติการแจ้งความของเขา มันเข้าเต็มๆอยู่แล้ว เหมือนเขาเอาพระมาเป็นพยาน แต่เราไม่ยอม เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็สู้ในกระบวนการยุติธรรมของเรา เราไม่ผิด เราไม่ต้องกลัว สู้เต็มที่ วันนี้ที่เข้ามาน่ะ ท่านเรียกเข้ามาไกล่เกลี่ย ให้พวกเราน่ะ ยอมความกัน แต่พวกเรายูทูบเบอร์ไม่ยอม หมูสามชั้น เต่างอย เราได้ไปแจ้งความ มันจะให้เอาพระบิณฑบาต พระท่านน่ะ ก็ไม่รู้เรื่อง ท่านเป็นพระปฏิบัติดี ไม่อยากให้พระอาจารย์มายุ่ง มีงานบุญอะไร เราก็ร่วมกัน เขาน่ะเอาพระมาขอบิณฑบาตพวกเรา ให้ทั้งสองฝั่งยอมความกัน ให้มันจบสิ้น แต่พวกเราน่ะไม่ยอม ของเราไม่ได้เอ่ยชื่อ ของผม เขาน่ะขึ้นหัวข้อ ชื่อผม ภาพผม เราแคปหมดแล้ว หมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์เข้าเต็มๆ คดีนี้ผมน่ะจะเอาเป็นกรณีตัวอย่าง ผมยืนยันแล้ว ผมไม่ยอม ก็สู้กันในชั้นศาล เราสู้กันด้วยหลักฐาน ข้อไหนเข้าอัยการก็สั่งฟ้อง วันนี้เหมือนหมูสามชั้น เต่างอย มาขอเจรจาให้ยอมความกันทั้งสองฝ่าย แต่ไม่ได้ผลหรอก ทุกคนน่ะต่างไม่ยอม เราไปสู้กันที่ชั้นศาลจบ ไม่ใช่คอนเทนต์ ถ้าอันไหนไม่เข้า ผมไม่แจ้งความ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อวานผมลงไลฟ์ มีเบอร์โทรโทรมาหาผม เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง เป็นเสียงผู้ชายแอบอ้างว่าเขาเป็นเจ้าที่ตำรวจ โทรมาคุยดี ผมไม่ได้บันทึกเสียง เขาโทรมาขอเจรจา เหมือนพี่ขอน้อง เขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ ร้อยตำรวจเอก โทรมาคุยขอเรื่องคดีความของคุณนาย 5 ล้าน พี่ขอได้ไหม ผมเสียเวลางานการ มาขอแบบนี้น่ะ ง่ายไปเปล่า ถ้าพี่เป็นตำรวจจริงน่ะ ขอชื่อนามสกุลได้ไหม เขาก็ไม่พูด บอกน้องไม่ต้องรู้หรอก ถ้าให้พี่น่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คุณจะเป็นใครใหญ่โตมาแค่ไหน ผมก็ไม่สนหรอก ประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า ไม่ต้องโทรมาหาผม ถ้าโทรมาน่ะ โทรมาหาผม ผมจะบันทึกเสียง ผมเป็นคนตรงๆ ไม่ใช่ว่าเป็นคนทำผิดแล้วคุณโทรมาขอแบบนี้น่ะ มันไม่ใช่ ถ้าสนิทกันว่าไปอย่าง แล้วคุณน่ะแอบอ้างว่าเป็นร้อยตำรวจเอก จบรุ่นไหน ผมไม่สนใจ ไม่ต้องโทรมาหาผมแล้ว ผมประกาศตรงนี้เลย ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณแอบอ้างหรือเปล่า เป็น FC หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าคุณไปเอาเบอร์มาจากไหน เบอร์โทรผมน่ะไม่เคยให้ใคร ไม่รู้เอาเบอร์มาจากไหน โทรมาขอ ต่างคนต่างยอมความกันน่ะ แต่เขายังปากเก่งอยู่ คุณไม่ต้องมาขอผมหรอก ผมไม่คุยกับคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่จริง คุณต้องแสดงตัวออกมา อย่ามาแอบอ้าง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมได้ฟังลุงพลได้ชี้แจงหลายๆประเด็นในเรื่องของปู่มหามุนี ลุงแกน่ะไม่ค่อยอยากจะออกมาพูดอะไรมากมาย ถ้าไม่เป็นประเด็น ถ้าใหญ่โตแกจะออกมาพูด ผมน่ะพอจะทราบมาบ้างบางอย่างแล้ว ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ดราม่ากันทั้งวัน ลุงแกน่ะเป็นคนที่เห็นความสำคัญของทุกๆคน การที่ปู่มหามุนีออกมาไลฟ์สด พูดเหมือนสอนคนนู้นคนนี้ เมื่อเช้าน่ะลุงพลได้พูดถึงเรื่องของเงินที่ FC โอนเข้ามาช่วย คืออยู่ดีๆน่ะปู่ออกมาพูดแบบนี้ทำให้ลุงพลไม่เข้าใจประเด็นที่ปู่ไลฟ์สดพาดพิงถึงใครหลายๆคน แต่ไม่ได้เอ่ยนาม มันทำให้ YouTube ที่อยู่ตรงนั้นน่ะสั่นคลอน ไม่มีกำลังใจทำอะไร ก่อนหน้านี้น่ะเขาให้เกียรติปู่ทุกคน แต่ปู่น่ะมาไลฟ์สดช่วงหลังๆคลุมเครือ พูดสอนคนนู้นคนนี้ทำให้ YouTube ที่เขาอยู่เคียงข้างลุงน่ะ เขาก็นอยสิครับ ว่าเราหรือเปล่า ว่าเราเรื่องอะไร ผมเข้าใจทุกฝ่าย เราก็ยอมรับอำนาจการตัดสินใจของลุงพล เพราะเป็นเขตของลุงพล เราจะทำอะไรก็ต้องให้เกียรติลุงป้า เรื่องปู่มหามุนีไลฟ์สดกำกวม อยากให้ชัดเจนมากกว่านี้ แค่นั้นเอง ผมเห็นมีพาดพิงถึงพระอาจารย์ ผมขอชี้แจงตรงนี้ด้วย อย่างที่ลุงพลเคยเตือน เคยบอกให้พระอาจารย์เรื่องการเล่นโซเชียล ท่านก็หยุดไป ลบคลิปหมดเลย ไม่อยากให้พระอาจารย์เล่นโซเชียล เป็นเจตนาดีของลุง ลุงแกห่วง เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามเล่นงานอีก สิ่งที่ลุงแกเป็นห่วง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ดร.กฤษ ซึ่งท่านได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้มีเรื่องความฮือฮาของยูทูบเบอร์ที่ติดตามเรื่องราวของลุงพล มีเรื่องที่หลายคนแฟนคลับไม่สบายใจ ปู่มหามุนี ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ติดตามเรื่องราวของลุงพลมานาน ที่อยู่ข้างลุงพล ส่วนน้อย อยู่ฝ่ายตรงข้าม ปู่มหามุนีโดนแจ้งไปที่ช่อง YouTube ว่าได้มีการทำการก๊อปปี้คลิปเป็นลิขสิทธิ์ โดนทำโทษ การทำโทษคือมีอายุ 7 วัน 10 วัน 1 เดือน หรือยุบช่องไปเลย คนที่แจ้งไปนั้นคือช่องของลุงพล เขาจะบอกว่าช่องไหนเป็นคนแจ้ง เพื่อไปเตือนว่าช่องนี้ช่องคุณละเมิดลิขสิทธิ์ ปู่เมื่อวานนี้น่ะ ที่จะไลฟ์สดไลฟ์ไม่ได้ เลยไปไลฟ์ช่องอื่น พูดถึงกรณีนี้ น้อยอกน้อยใจว่าทำไมลุงพลต้องทำกับแกแบบนี้ แต่แกน่ะไม่ได้โกรธเกลียดลุงพล แอดมินลุงพลเป็นคนทำ พูดทำนองว่าปู่ก็ช่วยลุงพล ปกป้องมาตลอด ทำไมไม่มีอะไร ก็น่าจะโทรบอกกล่าวกันก่อน ผมน่ะเลยพยายามหาข้อมูล ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ลุงพลออกมาไลฟ์สด ช่องลุงพลป้าแตน เพื่อพยายามหาข้อมูลที่ลุงพลพูดเปรียบกับที่ปู่มหามุนีพูด ผมน่ะชื่นชมลุงพลนะ แกน่ะเจ๋งมาก สรุปว่าลุงพลไม่พอใจปู่มหามุนี หลายเรื่องเขาเป็นคนบอกให้แอดมินจัดการเรื่องนี้เอง จริงๆน่ะลุงพลรู้ พูดถึงปู่ เชิงต่อว่าชี้แจงที่ลุงพลไม่พอใจปู่ มีเรื่องอะไรบ้างก็พูดไป ลุงพลกล้าพูดความจริง ถ้าเป็นคนอื่นน่ะคงไม่กล้าพูด ไม่พอใจปู่มหามุนี หลายเรื่อง ปู่มหามุนีต้องรับฟังว่า เหตุผลที่ไม่พอใจเพราะอะไร ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ไปเจอคลิปมาประทับใจคำพูดหลายอย่างของท่านสุรชัย ดีใจไม่น้อยเลย ความเห็นในการดำเนินคดีสอดคล้องกัน ผมก็มีความคิดแบบนั้นมานานแล้ว พอได้ฟังท่านพูด โอ้โห ลึก คม อย่างนี้เนี่ยสะดุ้งเลยนะ ท่านบอกว่าทฤษฎีปลาส้ม มีคนมองว่าตลกเยอะ ท่านมองว่าทฤษฎีนี้ ไว้หลอกให้คนโง่หลงเชื่อ อันนี้เนี่ย อยากอธิบายนิดนึง ทฤษฎีปลาส้มไม่ได้เกิดจากท่านเป็นคนแรกๆ ผมคิดว่ามันเกิดมาตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าคนที่ก่อเหตุอาจจะให้ทฤษฎีนี้ก็ได้ เพราะเห็นใครบางคนให้สัมภาษณ์ว่าน้องอาจจะเดินตาม หมาปลาส้มไปทั้งคู่เลย เห็นหมากลับมาแต่ไม่เห็นน้องกลับมา เมื่อทีมทนายสามารถสืบให้ศาลสิ้นสงสัยว่าเวลาที่น้องหายไม่ใช่เวลา 9:11 น.ถึง 9:40 น.กว่าๆทีมจะสืบให้ศาลสิ้นสงสัยไปเลยว่าน้องไม่ได้หาย 9 โมงกว่า แต่หายต่ำกว่า 9 โมง ผมมาแปลแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ผมคิดมานานเวลาน้องหายประจักษ์พยานมีเยอะแยะทำไมต้องใช้ ดิจิตอลมาทำเราก็คอยดูทีมทนายเขาจะทำตัวนี้แหละ แล้วเป็นทีเด็ดท่านสุรชัยบอกไว้ กินใจเหลือเกิน นั่นก็คือไม่มีใครเขียน รหัสบัตรไว้หลังบัตร ATM ขี้โกงแล้วเนี่ย คนทำลักษณะ ไม่ชะล่าใจผมฟังดูแล้วดูท่านพูดแล้วน่ะขมมาก ในใจผมนะผมอยากจะ ให้เขาทำความจริงให้ปรากฏว่าชัยพลได้ทำหรือเปล่า เพราะว่าท่านมุ่งมั่นที่จะทำ บางคนน่ะมองว่าท่านพิสูจน์ว่าจำเลยไม่ได้ทำ